สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินันท์ฉิมพาลีนะคะ แพทย์แผนไทยประยุกต์ประจำสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการทำท่าบริหารด้วยท่ามณีเวชนะคะ ซึ่งเป็นท่าบริหารที่เริ่มจะมีการรู้จักกันอย่างแพร่หลายแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนการทำท่าห้าท่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะในการทำท่ามณีเวชเนี่ยเราจะเริ่มจากท่ายืนค่ะ การยืนนะคะเราจะยืน กางขานะคะเท่ากับช่วงไหล่นะคะ ให้เท้าเนี่ยขนานกันเป็นเลขสิบเอ็ดนะคะอ่า ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ค่ะยืดตัวให้ตรงนะคะท่าแรกนะคะมีชื่อว่าท่าไหว้ค่ะหรือว่าท่าไหว้สวัสดีนะคะวิธีการก็คือเราจะพนมมือนะคะไว้ระหว่างหน้าอกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะประสานมือค่ะแล้วก็ค่อยๆดันลง นะคะแล้วก็ยกขึ้นค่ะแขนตึงนะคะ ยกขึ้นเหนือศีรษะ กางแขนออกนะคะ ข้อมือก็จะตั้งฉากนะคะแล้วก็จะเบี่ยงแขนไปด้านหลังเล็กน้อย ค่ะค่อยๆลงมาแล้วก็แนบกับลำตัวเป็นนับเป็นครั้งที่หนึ่งนะคะเราก็จะทำประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะคะท่าที่สองค่ะท่าที่สองจะเป็นท่าโม่แป้งนะคะ การทำเนี่ยก็จะคล้ายๆกับการโม่แป้งสมัยโบราณนะคะเริ่มจากการกำมือไว้ข้างลำตัวแบบนี้นะคะ เริ่มเราก็จะหักข้อมือออกนะคะตั้งฉากเหมือนกันแล้วก็ดันไปด้านหน้า ค่ะแล้วก็กางมือ กางแขนนะคะ ก็พับเข้ามาแนบลำตัว นั่นคือครั้งที่หนึ่งนะคะท่าที่สามค่ะเป็นท่าถอดเสื้อนะคะลักษณะก็คล้ายๆกับการถอดเสื้อนะคะก็จะให้ เข้าใจท่าได้ง่ายนะคะเราจะเริ่มจากการใช้แขนข้างซ้ายก่อนละกันเนาะอยู่ข้างในนะคะแล้วก็แขนขวาอยู่ด้านนอกขนานกันแบบนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยๆยกขึ้นเหนือศีรษะ ค่ะกระดกข้อมือนะคะหลังมือชิดกัน ค่ะชูขึ้นสุดแขนแล้วก็ปล่อยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะปลายนิ้วชี้ลงพื้นข้อมือตั้งฉากค่ะเบี่ยงแขนไปด้านหลังเล็กน้อยอันนี้คือครั้งที่หนึ่ง ต่อไปเป็นท่าที่สี่ค่ะท่าที่สี่เรียกว่าท่ากรรเชียงนะคะเราจะเริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะคะข้างขวาเราก็พักไว้เท้าเอวไว้นะคะ วิธีการนะคะเราก็จะหันหลังมือออกนะคะแล้วก็ยกขึ้น แขนตึงนะคะตรง แล้วก็บิดข้อไหล่เล็กน้อยด้วยหันฝ่ามือออกแล้วก็หมุนกลับมา ตอนกลับมาเนี่ยฝ่ามือจะออกด้านหน้าละ ครั้งที่หนึ่ง ต่อไปข้างขวาค่ะเหมือนกัน นะคะ ท่าสุดท้ายค่ะเรียกว่าท่าปล่อยพลังค่ะท่านี้เนี่ยก็คล้ายๆท่ากันเชียงนะคะแต่ว่า เราจะทำพร้อมกันสองข้างนะคะ เริ่มจากหันหลังมือออกด้านหน้านะคะแล้วก็ยกขึ้นพร้อมกัน ชูขึ้นสุดแขนนะคะเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึงลงมา โดยที่เราจะบีบสะบักให้ชิดกันมากที่สุดนะคะ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ค่อยๆดันฝ่ามือออกหนึ่งสองสาม อันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะคะเหมือนการปล่อยพลัง ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการบริหารร่างกาย ด้วยท่ามณีเวชนะคะที่เอามาแนะนำกันในวันนี้นะคะในการบริหารร่างกายด้วยท่ามณีเวชเนี่ยสามารถจะทำได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ คนที่มีอาการทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อช่วงหลังนะคะช่วงไหล่ช่วงบ่านะคะส่วนบนเนี่ยแขนข้อไหล่ติดต่างๆเนี่ยสามารถจะเอาท่าพวกนี้เนี่ยไป บริหารได้นะคะซึ่ง การทำท่ามณีเวชเนี่ยนะคะเป็นศาสตร์ที่ อาจารย์ประสิทธิ์มณีจิรประการนะคะเป็นผู้ที่คิดค้นขึ้นมาโดยรวมเอาศาสตร์แพทย์แผนไทยศาสตร์แผนจีนศาสตร์แผนอินเดียเนี่ยมา ประยุกต์นะคะปรับให้เป็นท่าของมณีเวชนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีหลายท่ามากกว่านี้แต่ในวันนี้เนี่ย ก็จะมาแนะนำเพียงห้าท่านะคะที่เอาไว้ทำได้ง่ายๆนะคะที่บ้านหรือว่าที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะมีมาแนะนำท่าบริหารเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็หวังว่าจะ ท่านก็จะสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ